มาตรฐานคำว่าดีที่สุดของคนเราไม่เท่ากัน บางคนมองว่าสิ่งที่ตัวเองทำเท่านั้นคือดีแล้ว บางคนมองว่าแบบนี้ดีได้อีก ฉะนั้นเลือกตามจริตที่ลูกค้าชอบหรือที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ เอาที่เรามองย้อนกลับมาแล้วเรารู้สึกว่าเราดีใจและภูมิใจกับสิ่งที่เราทำแบบไม่เสียดายทีหลังว่าตอนนั้นทำไมถึงไม่ทำเต็มที่ วันนี้ขอเล่าความภูมิใจของลูกค้าเคสนี้นะคะ ลูกค้าเคสนี้ติดตามโซเลมา สอง ปี เคยยื่นไฟแนนซ์ด้วยกันครั้งแรก แต่ว่าตอนนั้นลูกค้ารายได้ไม่พอเพราะว่าซื้อตัวท็อป ลูกค้าไปเก็บเงินเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนงานเพื่อที่จะสามารถซื้อรถรุ่นนี้ได้นะคะ ลูกค้าก็คือมีความตั้งใจมุ่งมั่นแน่วแน่ว่าจะต้องซื้อตัวท็อปรุ่นนี้ที่เขาอยากได้ แล้ววันนี้เขาก็ได้อย่างที่เขาตั้งใจแล้วค่ะ
ยินดีและยอมใจในความตั้งใจของเขาค่ะ
มาฟัง
กันค่ะว่าทำไม สอง ปีลูกค้าถึงยังไม่เปลี่ยนใจและเลือกให้เลดูแล
ส่งมอบถึงบ้านบริการถึงที่นะคะ หกร้อย กิโลสำหรับ
ฮะ
Highlander เกรด แซด พี เครื่อง สามพัน ตัวท็อปเลยนะคะ
เออ
เดี๋ยวฟัง story ลูกค้ากันว่าเป็นยังไง เป็นยังไงถึงได้มาซื้อรถกับเซลเลนะคะ แล้วก็เคสนี้ลูกค้าติดตามมาถึง สอง ปีเลยทีเดียวนะคะ
ไปตามน้องมานี่มา
สวัสดีค่ะน้องโดนัทครับมาขออนุญาตเข้ากล้องด้วยกัน
ครับ สวัสดีครับ ดีใจมากเลยครับ
ดีใจมากเลยทำตามฝันตัวเองเนาะ
ครับ ครับ
ฝันว่า สอง ปีแล้ว
สอง ปีแล้วครับ
ตั้งใจมาเลยนะคะต้องเอาตัวท็อปเลย วันนี้ได้แล้วเนาะช่วยเล่า
ใช่ครับ <chuckles>
story ในการติดตามพี่เลหน่อยค่ะ หนูดูมาจากช่องทางไหนคะ
ติดตามจากช่องทางเฟซบุ๊กครับ
ทาง Facebook เนาะ
ใช่ครับ
กับสองปีเลยนะคะเราทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ครับ เป็นพนักงานขับรถอยู่ครับ
อยู่อยู่แถวชลบุรีใช่ไหมคะ
ชลบุรีครับ
อ่าแต่บ้านอยู่สุรินทร์
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ในการทำงานของพี่เลเป็นยังไงบ้างเดนช่วยแชร์หน่อยค่ะ
บริการประทับใจมากเลยครับ
ประทับใจเนาะกี่วันทราบผล
ครับตามให้ทุกเรื่องเลยครับ
สามวันเนาะ
ครับ
รอบนี้รวดเร็วเลย
ครับ
ได้ข่าวว่าเล่า story ของเราคือตอนแรกเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเคยยื่นแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นไฟแนนซ์ตีว่ารายได้ไม่พอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเปลี่ยนงานเลย
เปลี่ยนงานแล้วก็
ตั้งใจ
มาที่เดิม <chuckles> ครับ
อ๋อเปลี่ยนงานเพื่อให้รายได้มัน up ขึ้น
ใช่ครับ
แต่วันนี้ตอนนี้ได้รับรถแล้วเรียบร้อยคันนี้ดาวน์ไปเท่าไหร่ครับ แสนหกเนาะ
หนึ่งแสนหก ครับ
อ่าแสนหกนะคะ ก็รับรถใหม่ป้ายแดง เป็นรถคันแรกด้วยยินดีด้วยมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะที่แบบเราติดตามกันมาสองปีแล้วยังไม่นอกใจไปไหนเลยนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ
<chuckles> ครับ ขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยวให้ดูตัวรถลูกค้าหน่อยลูกค้าซื้อเป็นรุ่นไหนยังไงบ้างเนี่ยคือตัวท็อปสุดของเกียร์ธรรมดาเครื่อง สามพัน นะคะตรงนี้สีขาวมุกเกรด แซด พี นะคะ body ใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ลูกค้าติดตามตั้งแต่ตัว body สองพันยี่สิบสาม นะ ตอนนี้เป็นตัวใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เราหล่อกลับบ้านเลยนะคะ ตัวล้อเป็นล้ออลลอย two-tone แบบนี้นะคะ ในเกรดตัวท็อป แซด พี และ M ลูกค้าจะได้ล้อตัวท็อปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกุญแจแบบเอ่อ push start แล้วนะคะ ในเกรด แซด พี มาดูข้างในกันสักนิดนึงนะคะ ข้างในนะคะเป็นเบาะหนังเบาะระบายความร้อน Coolmax นวัตกรรมของ isuzu นะคะไม่อมความร้อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะคะหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระความเย็นเรียบร้อยนะคะพวงมาลัย multifunction ครบเลยเครื่องเสียงลดเสียงรักษา Adaptive Cruise Control มีมาให้ในเกรดนี้นะคะ และที่สำคัญในเกรด Z ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็น Z แซด พี หรือ M ลูกค้าจะได้แอร์หลังไปด้วยสำหรับเกรดนี้เนาะอ่ะหล่อมากๆนะคะ แล้วก็เบาะฝั่งคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะวันนี้ก็ส่งมอบถึงบ้านบริการถึงที่นะคะ จังหวัดสุรินทร์สเลเดินทางมาส่งให้ถึงนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันต่อที่จังหวัดอยุธยา แล้วก็อีกหลายจังหวัดที่สเลเราส่งมอบอยู่ตอนนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะส่งมอบที่ไหนยังไงทำอาชีพอะไรติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ